ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกในหะดีษหนึ่งว่า ลาลัมตุซนิบุ ถ้าแม้นพวกท่านไม่ทำความบาปอะไรเลย ถ้าแม้นวันนี้มนุษย์ทั้งหมดไม่มีความชั่วเลย เราความรู้สึกเราคิดว่าดีนะครับพี่น้องทุกคนอยู่ในการตออัตอัลลอฮ์หมดเลยเหมือนมาลาอิกะฮ์หมดเลย แต่นบีบอกว่า ลาลัมตุซนิบุ ถ้าวันนี้พวกท่านไม่มีใครเลยทำชั่ว ละซะฮะบัลลอฮุบิคุม อัลลอฮ์จะให้พวกท่านนี่สูญพันธุ์และหมดไป อัลลอฮ์จะให้พวกท่านหมดออกไปไม่มีเหลืออะไรเลย และละจาอาบิกอมิน แล้วอัลลอฮ์จะให้มีกลุ่มชนใหม่เกิดขึ้น กลุ่มชนเหล่านั้นยุสนิบูนะเขาจะทำความผิดพลาด วะยัสตัฆฟิรูนะและเขาจะขออภัยโทษ ฟะยุฆฟะรุละฮูและอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้แก่เขา พี่น้องฟังหะดีษนี้เราได้คิดอะไรครับ มนุษย์ถ้าไม่มีผิดอะไรเลยพี่น้องที่รักเราจะเห็นเนียมัตความโปรดปรานในการอภัยโทษของอัลลอฮ์ได้ยังไง แต่ด้วยฮิกมัตอัลลอฮ์ให้มนุษย์มีความผิดพลาด เมื่อผิดเตาบัตตัวอิสติฆฟาร์ขอโทษ แล้วท่านจะพบว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงอภัยโทษ ท่านจะไม่พบเลยว่าใครจะเมตตายิ่งกว่าอัลลอฮ์ พี่น้องจะไม่พบเลยอัรฮามุรรอฮิมีนผู้ที่เมตตาที่สุดจากบรรดาผู้เมตตาทั้งหมด พี่น้องอัรฮามุรรอฮิมีน เมตตาที่สุดพี่น้องลองหาใครในโลก ใครที่ท่านรู้สึกว่าใจดีที่สุด ใครที่ท่านรู้สึกว่าเขาดีกับเรามากที่สุดไม่มีใครนอกจากแม่ ไม่มีใครพร้อมอภัยให้เรานอกจากแม่และพ่อ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอธิบายให้เราเข้าใจ ว่าอัลลอฮฺตะอาลาอัรฮามุบิอิบาดิฮิ เมตตาต่อบ่าวยิ่งกว่าแม่ที่เมตตาต่อลูก วันนี้เราเป็นพ่อ เราไม่เข้าใจพี่น้องว่าแม่เมตตาลูกยังไง วัลลอฮ์ จนตายเราก็ไม่เข้าใจ ผู้ชายไม่มีทางเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ จนตาย แม่จะตอบได้ว่าพร้อมอภัยโทษลูกกี่ครั้ง พร้อมจะยกโทษให้ลูกกี่ครั้ง ลูกทำเลวลูกเข้าคุก ลูกออกจากคุก เดี๋ยวลูกทำเลวเดี๋ยวลูกทำชั่วพี่น้องดูคนเป็นแม่ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่บอกกูไม่ยกให้มึง พร้อมยกให้ลูกจนวินาทีสุดท้ายอัลลอฮ์ยิ่งกว่า อัลลอฮ์ยิ่งกว่าแม่